เนี่ยครับ
ที่จะให้แป๊บเดียว
หน้าพระพักตร์ขององค์พระศิวะ
อ๋อที่เป็นแนวข้างใช่ไหม
ครับใช่หน้าเป็น
หน้าอ๋อ
เป็นคิ้วเป็นตาจมูกเห็นไหมครับ
ใครเป็นคนแรกที่ที่บอกว่าเนี่ยคือ พระใบหน้าของพระศิวะ
ส่วนมากที่ท่านมาครับก็จะเป็นคนที่เขาตนนะครับเขามาผู้เขาไม่เห็นทุกผู้เขาก็
อ๋อ
แล้วก็มีเป็นบำพักเป็นคนเป็นหน้าขององค์พระศิวะ
เนี่ยคิ้วจมูกปาก
อ่ะเดี๋ยวทุกคนลองลองปิดไฟดูครับ
โอเค
นะครับ ปิดไฟปิดไฟอ่าลองลอง
กดกดกดอีก
ก็ปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเราคิดดูจริงว่าแบบ
นี่รู้เรื่องเลยครับ
เนี่ยจะหลบมันเยอะสิปาก
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด